สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรดาชาแนลค่ะ วันนี้ลูกเณรค่ะ บวชวันนี้เป็นวันที่ 9 ของในการบวช แล้วก็วันนี้ก็จะพาลูกเณรไปทัศนศึกษาที่สวนโมกค่ะ ก็ตอนนี้ลูกเณรกำลังพิจารณาอาหารด้วยถาดหลุมค่ะ แล้วเราจะออกเดินทางไปประมาณ 8:30 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ฉันเยอะๆนะครับ อุ้ยมีไอ้นั่นด้วย มีพระอาจารย์พิจารณาอาหารอยู่ค่ะ พระอาจารย์ก็เหนื่อยกันไปตามๆกัน ผู้ปกครองก็เหนื่อย
ป่วย12 รูปวันนี้
ป่วย12 ลูก
ป่วย 12 ลูก
สองรูปก็ไม่ได้ป่วยหนักหรอกแต่ว่า
แล้วลงมาฉันไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวอาจารย์ปูท่านกำลังดูอยู่เดี๋ยวท่านจะไปก่อน
อ๋อ
จะได้ฉัน
ถ้าป่วยหนักก็ไม่ไปใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ถ้าป่วยก็ไว้นี่แหละ
เจ้าค่ะ
ว่าเขา
ต้อง
พักแล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปแล้วจะยิ่งหนักนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะไปติดๆกัน <laughs> เด็กร้อน ใช่ไหม เด็กร้อน
มีอย่างนี้ด้วยฮะ ได้เขาไม่ดีเลยเพิ่งจะปล่อยเนนมาเมื่อกี้นี่
พระอาจารย์เห็นบอกป่วยตั้ง12 ลูก
สองรูปเดี๋ยว
แล้วลงมาฉันไหมเจ้าคะ
ให้กลุ่มนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อย
แยกกันให้คะกัน
อ๋อ
ให้กลุ่มนี้ออกไปก่อนแต่ว่า
เจ้าค่ะ
ไม่ปนกัน
เจ้าค่ะ พระอาจารย์พิจารณาอาหารค่ะ และวันนี้ค่ะ อาหารของเรามีเขาเรียกอะไรนะทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่ค่ะ
ทาร์ตไข่ค่ะ ผู้ปกครองนำมา ในนี่อะไรคะนี่
อันนี้ ขนมจีนค่ะ
อ๋อขนมจีน ฉันยากอยู่เนาะ ขนมจีนและมีขนมค่ะ ขนมเปียกปูน ผู้ปกครองนำมาค่ะ ขนมจีนค่ะ พระอาจารย์ ของโปรดพระอาจารย์แน่ๆ รสจัด ลูกเณรอบของเราค่ะ
ได้รับ เนี่ยได้รางวัลดีเด่น
ดีเด่นเลยล่ะค่ะ
เพื่อน
พระอาจารย์ถ้าจะเรียกประธานกลุ่มก็ให้เรียกคนนี้นะคะ
จะช่วยเหลือเพื่อนหรือว่า จะเป็นพลังให้
ไม่เขาเรียบร้อยกับเพื่อนนะคะพระอาจารย์เขาเรียบร้อยกับเพื่อนเลย
โอเค
เขาจะนิ่ง นี่แหละประธานรุ่น เล็กสุด
ดูที่ความเรียบร้อย ดูที่ความงดงามใช่ไหมประธานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวโตนะ
ใช่ใช่
ตัวโตโอเคครับ
เขาจะสำรวม เรียบร้อยกับเพื่อน นั่งพับเพียบเลย
แล้วก็รีบไปนั่งฉันลูกเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน ที่เขารอให้พรกับเราอยู่เนาะ เอาอะไรอีก
ไม่อยากฉันเยอะ
ไป
เดี๋ยวเพนมีพิซซ่า
ขนมไป
มี KFC เบกเบก ลูกเณรอบเนี่ย ใส่กระโปรงที่ดาตัดน่ะ
รู้แล้ว
<laughs> น่ารัก
โผล่เห็นไหม
พูกระโปรงที่ดาตัดอ่ะ
อ๋อเป็นผ้า
เป็นผ้าเหลืองนี่แหละ ลูกเณรให้พรค่ะ เสียงดังๆค่ะ
สนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม
วาทันติอายุวันโนสุขัง
เสียงดังๆลูก
ภาวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาสุขีภวันตุเต
สาธุ สาธุ
1 นาทีเดี๋ยวโยมอย่าเพิ่งแค่นี้นะเดี๋ยวมีอีกประมาณสัก12 ลูก ที่ไม่สบายเดี๋ยวจะให้มารับอาหารทีหลังนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยว12 ลูกโยมก็แบ่งไว้ก็ได้ อ้าวทั้งหมดลูก ชุดนี้เดี๋ยวพระอาจารย์ชี้แจงนี้นะลูกนะ
ยังไม่สละ
ลูกฉันเสร็จลูกให้พรแล้วเมื่อกี้ลูกฉันเสร็จ ให้เอาถาดไปเก็บไปอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปพักแล้วก็ไปรอที่ห้องพระแก้วเดี๋ยวเราจะเดินทางเหมือนเดิม เอาสามเณรทั้งหมด มีสติฉันภัตตาหารเช้าได้
ลูกเณรฉันแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ